สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าเราอยากจะทาสีรั้วที่หน้าบ้านเราอะค่ะ เราจำเป็นจะต้องเลือกสีไหมคะ ที่จะเหมาะสมอะค่ะ
ครับ การเลือกสี ย่อมดีกว่าไม่เลือกสี
ค่ะ
แต่การเลือกสีเนี่ย
ค่ะ
มันมีให้ผลหลายอย่าง
ค่ะ
เช่น เราต้องการเป็นตัวลาภ ต้องการเป็นตัว บทบาท หรือต้องการให้เขาส่งเสริมเรา
ค่ะ
เพราะงั้นอันนี้ทั้งหมดมี3อย่างนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือให้ต้องการเป็นธาตุเดียวกับเรา นะ ก็อยู่ที่เราตั้งเป้า แต่ถ้าสมมติว่า หน้าบ้าน ส่งเสริมเรา
ค่ะ
บ้านเรานั่งอยู่ที่ทิศตะวันออก สมมติเอาทิศตะวันออกมาเปรียบเทียบ ทิศตะวันออกคือธาตุไม้ เพราะงั้นหน้าบ้าน จะเอาส่งเสริมเราก็ต้อง สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ คือเป็นธาตุน้ำ
ค่ะ
น้ำก็จะมาส่งเสริมไม้
ค่ะ
ก็จะมาส่งเสริมเรา
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะเอาเป็นตัวราก
ค่ะ
ไม้ที่คาดดิน เพราะงั้นหน้าบ้านเรา
ค่ะ
ก็ต้องเป็นสีเหลือง หรือสีไข่ไก่ คืออมเหลืองอ่ะ
สีเหลืองค่ะ
สีให้มันมีอมเหลืองบ้าง
ค่ะ
นะ ก็คือเป็นสีไข่ไก่ นะ ก็จะเป็นตัวละ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวราก
ค่ะ
นะ แต่ถ้าหากว่า จะเป็นตัวบทบาทเรา ไม้ให้กำเนิดไฟ
ค่ะ ไฟ
ไฟก็เป็นสีแดง
ค่ะ
เราก็ใช้สีแดง
ค่ะ
ครับ พอทาสีแดงก็เป็นบทบาทของเรา เพราะฉะนั้นอยู่ที่เรา
จะเลือก
ตั้งเป้าแบบไหน นะแล้วก็มา ตั้งเป้า ในนี้มันมี3ตัว 1ส่งเสริมเรา 2เป็นลาภเรา 3เป็นคู่ธาตุเรา
ค่ะ
คือเหมือนกับเรา
เป็นลาภค่ะ
มี3 บทบาทที่ให้เราทำเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ได้
หลังบ้านเราเป็นธาตุ เป็นอยู่ตัวตะวันออกก็คือธาตุไม้
หน้าบ้าน หน้าบ้านเป็นตะวันออกธาตุไม้ค่ะ
เราก็ เป็นธาตุไม้
ค่ะ
รากของไม้คือดิน
ค่ะ
ดินคือสีเหลือง เพราะงั้นถ้าเราต้องการ
ค่ะ
จะเป็นรากหน้าบ้านเป็นรากของเรา เราก็ใช้สีเหลือง
ค่ะ
แต่นี้คำว่าใช้สีเหลือง
ค่ะ ค่ะ
สีเหลืองถ้าเป็นกลางๆก็เหมือนกับสีไข่ไก่
ค่ะ สีครีมไข่ไก่ค่ะ
นะ ก็คือเหลืองอ่อนๆนะเหลืองอ่อนๆมันก็ดูไม่ฉูดฉาดเกินไป
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวที่
หน้าบ้านก็เป็นรากของเรา
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่า เราจะให้หน้าบ้านเรา ส่งเสริมเรา หน้าบ้านส่งเสริมเรา
ค่ะ เป็นธาตุน้ำ
ธาตุที่ส่งเสริมไม้ก็คือน้ำ
คือธาตุน้ำ ค่ะ
น้ำเราก็ทาสีฟ้า
ค่ะ
สีน้ำเงิน หรือสีดำ
ค่ะ
สีดำคงไม่มีใครทาหรอก
ค่ะ
นะ ก็คือไม่ทาสีฟ้าก็ทาสีน้ำเงิน แต่ถ้า
เออ
เราต้องการ นั่นนี่ลา
ลาภแล้วก็ส่งเสริมค่ะ
ภคือสีเหลือง บทบาทคือสีแดง นะส่งเสริมเรา
ส่งเสริมค่ะ
ก็เป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงิน
ค่ะ
ครับเพราะงั้นมันมีสามบทบาท
สามบทบาทค่ะทีนี้ส่วนถ้าเป็นทิศอื่นๆเดี๋ยวเราจะเขียนให้กับ
อยู่ที่เรา
แฟนคลับของเราได้ดูอีกทีหนึ่งดีไหมคะตรงนี้
โอเคก็เขียนได้ก็
เป็นเอกสารอีกทีหนึ่งนะคะ
นะ
และการทาสีรั้วเนี่ยค่ะได้ค่ะและการทาสีรั้วต้องมีฤกษ์ไหมคะทำได้เลยหรือต้องมีฤกษ์คะอาจารย์
ก็ตามบทบาทแบบนี้แหละ ควรจะดูฤกษ์
ต้องมีฤกษ์นะคะ
เพ ราะการกระทำทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านก็ดี
ค่ะ
เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงก็ดี เกี่ยวกับทาสีก็ได้
ค่ะ
เพราะงั้นดูฤกษ์แล้วทำย่อมปลอดภัยฝ่า
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ดูฤกษ์แล้วทำ
ค่ะ
มันไม่ได้ละ เพราะงั้น บางที ดวงมันเฮงก็ลงตัวก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าดวงมันสะดุดเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะติดอสูรและทำให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมีสูงมาก
อ๋อค่ะ
ครับเพราะงั้นดูฤกษ์ไว้ดีที่สุด
ควรจะเป็นฤกษ์อะไรดี ค่ะควรจะเป็นฤกษ์อะไรดีคะอาจารย์
ดีที่สุดก็คือ เลิกคู่มิตร
ฤกษ์คู่มิตร
หรือเลิกปลอดภัย
ค่ะ ฤกษ์สี่มหาเทพก็ได้นะคะ
แล้วเลิ กสีมหาเทพไม่ควรทำ สีพาหะก็ไม่ควรทำ สีแม่ธาตุก็ไม่ควรทำ
โอเค เราก็เลือกเป็นฤกษ์คู่มิตรนะคะ
นะก็คือมีอยู่สองตัว ปลอดภัย หรือคู่มิตร
ค่ะ
อันนี้คือดีที่สุดครับ
ได้ค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ